สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบน้อยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกกุหลาบน้อยของเราวันนี้นะคะ สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนด้านข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นลายดอกไม้สีแดงนะคะ เป็นเบอร์สอง จำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวก็อยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะ มาวางเรียงกันค่ะ ด้านนี้จะเป็นด้านที่เป็นลายดอกไม้ เดี๋ยวเราจะหันด้านที่ไม่เป็นลายนะคะ แล้วก็พับลงมาประมาณ สิบ เซนติเมตรค่ะ จะมีด้านสั้นและก็ด้านยาวแบบนี้จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสีกัน โดยหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้นนะคะ แล้วก็ให้ด้านสั้นค่ะ ไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ใช้เส้นที่สองขวามือค่ะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่สามนะคะ เราก็จะคล้องข้างล่างเส้นที่สองแบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่จะนำมาลอดช่องของเส้นแรกนะคะ แบบนี้แล้วกางริบบิ้นออกเอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ ก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำเอาเหรียญบาทนะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้นค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นส่วนที่สั้นนะคะ หนึ่งเส้นข้างบนค่ะ วางมาข้างล่าง เส้นขวามือค่ะ พับไปด้านซ้ายมือเส้นข้างล่างค่ะ พับขึ้นข้างบนและเส้นซ้ายมือนี้เราก็จะนำมาลอดช่องค่ะ ก็เป็นการล็อกริบบิ้นนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ดึงให้กระชับค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะทำการพลิกริบบิ้นไปอีกด้านหนึ่งนะคะ พอพลิกมาด้านนี้ให้เราดูนะคะ จะมีริบบิ้นส่วนที่สั้นๆทั้งสี่ด้านค่ะเราจะนำมาลอดช่องแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ลอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลย ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะพลิกริบบิ้นไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้กัน จะเริ่มจากเส้นข้างบนนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ ในลักษณะนี้ แล้วก็พับ ริบบิ้นลงมาอย่างนี้นะคะ จากนั้นใช้ปลายของเขาค่ะ เสียบเข้าไปกับช่องด้านข้าง แล้วปลายของเขาก็จะมาออกด้านบนแบบนี้นะคะ ก็จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้าน พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำเกสรค่ะ โดยหยิบริบบิ้นเส้นข้างล่างนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นเส้นที่สองค่ะ มาทับเส้นที่หนึ่ง อย่างนี้นะคะ เส้นที่สามเส้นนี้เราก็จะมาทับ เส้นที่สองนะคะ และก็เส้นที่สี่จะมาทับเส้นที่สาม จะเป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็ใช้มือข้างขวานะคะ ทำท่านี้แล้วก็จับริบบิ้นค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆม้วนริบบิ้น นะคะ ไปด้านขวามือ แล้วใช้นิ้วโป้งซ้ายค่ะ กดตรงกลางนะคะ จากนั้นเราก็จะหมุน ตัวริบบิ้นค่ะ ประมาณ หนึ่งรอบครึ่งนะคะ หรือสองรอบค่ะ แล้วแต่ว่าใครอยากได้ ตัวเกสรให้สวยงามนะคะ เขาจะได้ประมาณนี้จากนั้นเราเก็บริบบิ้นค่ะ แล้วปล่อยมาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็บิดริบบิ้นในลักษณะนี้ค่ะ เสียบเข้ากับช่องข้างๆเลย อย่างนี้นะคะ ทีนี้ก็ดึงค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นถัดไป เราก็จะใช้เส้นข้างในนะคะ บิดริบบิ้นเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ดึง ทีนี้เราก็ทำเส้นที่สามต่อค่ะ นะคะ และก็ต่อไปเส้นที่สี่ค่ะ จะเป็น กุหลาบนะคะ เป็นเกสรของกุหลาบด้านใน พอทำอย่างนี้เสร็จนะคะ เราก็มาค่อยๆจัดค่ะ ให้เท่ากันทั้งสี่ด้าน พอทำเท่ากันทั้งสี่ด้านแล้วค่ะ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ เป็นกลีบด้านนอก พับไปด้านหลังค่ะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นมาด้านหน้า ข้ามสามเหลี่ยมนะคะ ตรงนี้ หนึ่งอันแล้วมาใส่ในช่องนี้ค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ กลีบเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหน้าก็พับมาด้านหน้า ทีนี้เราก็ใส่ช่องด้านหน้าได้เลยค่ะ นี่นะคะ ทำหลวมๆไว้ก่อน นี่ก็เส้นที่สามค่ะ เหมือนเดิม พับไปด้านหลังแล้วก็พับมาด้านหน้า เสียบเข้ากับช่องด้านหน้าของเขาเลย ส่วนเส้นที่สี่นี้นะคะ เราจะเสียบไปด้านหน้าของกลีบแรกค่ะ ตรงนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาจัดกลีบให้เท่ากัน เพื่อความสวยงามค่ะ เวลาทำริบบิ้นที่เป็นกุหลาบนะคะ ใช้ริบบิ้นลายดอกไม้ มันจะรู้สึกสวยและก็ละมุนมากๆค่ะ ทีนี้พอเราทำสวยเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินค่ะ ตรงข้างๆนี้ตัดให้หมดเลยนะคะแล้วเราก็จะได้ดอกกุหลาบนะคะ เป็นกุหลาบน้อย สีขาวสลับแดง สวยละมุนมากๆเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุหลาบน้อยของเรา